เริ่มต้นกันที่ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์เลยนะครับนักลงทุนครับเมื่อคืนที่ขออภัยครับคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ปิดตัวเข้าสู่แดน ลบกันไปนะครับทุกท่านครับสำนักข่าวเนี่ยรายงานว่านะครับกังวลเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของ การชะงักทางเทคนิคทั่วโลกอันเนื่องมาจากข้อผิดพลาดของซอฟต์แวร์นั้นทำให้ตลาดมีความวิตกกังวลมีความไม่แน่นอนมากขึ้นครับ หากว่านักลงทุนยังพอจำได้นะครับมันมีประเด็นเรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับซอฟต์แวร์ของ CrowdStrike ซึ่งเป็นบริษัทรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์ทำให้ระบบปฏิบัติการ Windows ของ Microsoft ล่มนะครับส่งผลให้เกิดการหยุดชะงักทางด้านเทคนิคที่กระทบต่อการดำเนินงานในหลายอุตสาหกรรมรวมไปถึงสายการบิน ธนาคารและก็การดูแลสุขภาพด้วย แม้ว่าจะมีการตรวจพบนะครับข้อบกพร่องและก็แก้ไขแล้วแต่ปัญหาทางเทคนิคนั้นก็ยังคงส่งผลกระทบต่อการบริการบางส่วนครับ หุ้น CrowdStrike นะครับในวันศุกร์เนี่ยร่วงลง 11% ขณะที่หุ้นของบริษัทคู่แข่งความปลอดภัยทางไซเบอร์อย่าง Palo Alto Networks แล้วก็ SentinelOne นะครับก็กลับพุ่งขึ้น 2.2% แล้วก็ 7.8% ตามลำดับครับ ดัชนีความผันผวนของตลาดนะครับซึ่งถือว่าเป็นดัชนีที่เอาไว้ใช้ชี้วัดความวิตกกังวลของนักลงทุนนั้นแตะระดับสูงสุดนับตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเลยครับทุกท่านทางด้านของนายจอห์นซีวิลเลียมนะครับประธานเฟดเองก็ออกมากล่าวนะครับนักลงทุนว่าความมุ่งมั่นของเฟดในการปรับลดอัตราเงินเฟ้อให้กลับลงสู่ระดับเป้าหมาย 2% เนี่ยยังเป็นเรื่องที่ควรทำนะอันนี้คือการเน้นย้ำจากรองประธานเฟดครับทุกท่านครับขออภัยครับเป็นประธานเฟดสาขานิวยอร์กถามว่าแล้วพูดจาแบบนี้แล้วเป็นยังไงคุณครับ มันก็หมายความว่าเฟดเนี่ยยังมีงานที่จะต้องทำอยู่นั่นเองครับทุกท่านก็เลยอาจจะส่งผลลบกับตลาดหุ้นหน่อยๆรวมไปถึงราคาทองคำของเราด้วยนะครับในวันศุกร์นี่คือสถานการณ์ต่อมาเรามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับว่าเป็นอะไรอย่างไรกันบ้างครับผมตอนนี้ สำหรับสัญญาน้ำมันดิบนะครับหากว่านักทุนจำได้นะคือเขามีการปรับตัวลงนะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับทุกท่านครับผมสำนักข่าว InfoQuest เนี่ยเขารายงานว่าสัญญาน้ำมันดิบนั้นปิดตัวร่วงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ1เดือน ด้วยเหตุความหวังหยุดยิงในฉนวนกาซาครับทุกท่านครับ นายแอนโทนีบริงเคนนะฮะรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐได้มีการกล่าวว่าการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสนั้นใกล้จะเป็นจริงแล้วหากว่ามีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกลุ่มกบฏฮูตีที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอาจจะลดการโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงเนื่องจากกลุ่มนี้ได้ประกาศโจมตีเพื่อสนับสนุนกลุ่มฮามาสครับ ศาลสูงสุดของสหประชาชาติระบุว่าการยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ของอิสราเอลและก็การตั้งถิ่นฐานในพื้นที่นั้นยังเป็นการกระทำความผิดนะครับที่มันผิดกฎหมายแล้วก็ควรถอนกำลังโดยเร็วที่สุดซึ่งสนับสนุนความหวังเกี่ยวกับการยุติข้อขัดแย้ง นายฟิล ฟลินนะครับนักวิเคราะห์จากทางบริษัท Price Futures Group ได้กล่าวว่าดัชนีดอลลาร์นั้นซึ่งนะครับเป็นดัชนีที่เคลื่อนไหวตรงข้ามกับราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นนะครับจากข้อมูลตลาดแรงงานและก็การผลิตของสหรัฐที่ออกมาแข็งแกร่งกว่าคาดในสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งส่งผลกดดันราคาน้ำมันอีกด้วยครับทุกท่าน ทั้งนี้นะครับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยอาจจะลดความต้องการการใช้น้ำมันเนื่องจากจะทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่อยู่ในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์มีราคาที่แพงขึ้นครับนั่นจุดครับ ทีนี้มาอยู่กันที่ประเทศจีนอีกสักนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้ก็ยังเป็นปัจจัยลบกับราคาน้ำมันอยู่เหมือนกันครับเจ้าหน้าที่จีนเองก็ออกมายอมรับนะครับว่ารายการเป้าหมายทางเศรษฐกิจจีนที่ได้รับการเน้นย้ำในช่วงสิ้นสุดการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีความขัดแย้งและก็ซับซ้อนซึ่งก็บ่งชี้ให้เห็นถึงเส้นทางที่ไม่ราบรื่นในการดำเนินนโยบายครับตัวนี้ก็เป็นปัจจัยลบน้ำมันที่บางคนถามนะครับว่าเอาคุณแต่อย่างในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มี ข่าวที่ว่า อิสราเอลเนี่ยเขาโจมตีนะฮะท่าเรือสำคัญในเยเมนเนี่ยแล้วข่าวตัวนี้นี่มันไม่ช่วยหนุนอะไรให้กับราคาน้ำมันหน่อยเลยนะครับ ก็จากสภาพที่เห็นคือเราก็จะเห็นพร้อมๆกันนะครับว่าตลาดดูแล้วเหมือนจะไม่ได้ขานรับอะไรเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับ ถามต่อว่าแล้วแบบนี้ราคาน้ำมันจะฟื้นไหมก็คงต้องมารอลุ้นกันตามเทคนิคแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเทคนิคเนี่ยราคาน้ำมันจะฟื้นจริงเอาจริงๆนะผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่ควรจะลงมาถึง โซนแนวรับพวกนี้ซะด้วยซ้ำนะครับนี่ครับนักลงทุนตรงนี้3เส้นนี้ครับ 78.6 78.5 ราคาน้ำมันไม่ควรลงมาถึงนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเคลื่อนไหวอยู่ที่ 78.8 ครับถ้าเกิดว่ายังลงต่อได้อีกอันนี้ เราจะถือว่ามีปัญหานะครับและหน้าบายอาจจะต้องพิจารณาในการแบ่งค่าตัดขาดทุนบางส่วนครับฝากเอาไว้ประมาณนี้ครับส่วนราคาทองคำนะฮะที่ปรับตัวลงนั้นเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเป็นเหตุผลของ วันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ทีนี้ครับนักลงทุนครับ เราเห็นว่าราคาทองคำในช่วงเช้านี้เขาก็เริ่มดีดสลับกลับขึ้นมาถามต่อว่าแล้วแบบนี้นี่มันหมายความว่าอะไรคุณมันมีข่าวอะไรไหม จำที่ผมรายงานให้กับนักลงทุนไปหน้าเพจได้ไหมครับรวมถึงส่งเข้ากลุ่มไลน์ต่างๆก็พบเจอว่ามันยังไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไรนะครับในวันเสาร์อาทิตย์การโจมตีกันระหว่างเยเมนกับอิสราเอลต่อให้เป็นท่าเรือสำคัญที่ใช้ไว้รับส่งอาวุธจากทางฝั่งของอิหร่านเนี่ยนะครับเพราะว่าอิหร่านให้การสนับสนุนเยเมนอยู่ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกันมากมายครับนักลงทุนครับบางคนบอกว่าก็แต่ก็เอาไว้ใช้แบบว่ารับส่งน้ำมันด้วยนะคุณนะ ต้องเทียบกันที่ปริมาณครับนักลงทุนครับจะสังเกตว่าปริมาณไม่ได้แบบว่ามีนัยสำคัญอะไรมากไม่งั้นน้ำมันเนี่ยบินไปแล้วล่ะแต่มันไม่ได้มีผลจริงๆผมก็เลยรายงานไปแบบนั้นอ้าวแล้วทำไมทองคำบินล่ะคุณครับเรามาดูกันว่าทองคำบินแล้วตลาดหุ้นในช่วงเช้าเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นว่าตัวของดัชนีในตลาดหุ้นนั้นถ้าเป็นตัวฟิวเจอร์สเนี่ยต่างก็มีการเปิด gap ขึ้นคล้ายๆกับราคาทองเลย หมายความว่ายังไงคุณการที่ตลาดหุ้นกับราคาทองคำนั้นเปิด gap และดีดขึ้นพร้อมๆกันแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องของสงครามดังนั้นการที่ทองดีดในตอนเช้านี้ถ้ามีใครบอกว่ามันเกิดสงครามเนี่ยเราสามารถเอาประเด็นดังกล่าวแล้วก็หลักการดูนี้ไปย้อนแย้งกับเขาได้นะครับว่าให้ดูที่ตลาดหุ้นด้วยถ้ามีเรื่องสงครามทองแก็บเพราะสงครามจริงเนี่ยทองจะขึ้นและก็ดัชนีหุ้นจะลงแต่ในขณะเดียวกันนะครับเราจะเห็นว่าดัชนีหุ้นเนี่ยเปิดแก็บขึ้นทั้ง3ตัวเลยดังนั้นข่าวที่มีผลต่อราคาทองคำในช่วงเช้านี้คือข่าวนี้ครับ US Presidential Election นะครับนักลงทุนครับผมก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีในสหรัฐอย่างพี่ชาตรีตอนนี้ถามว่าข่าวไบเดนถอนตัวมีผลต่อทองไหมครับผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะฟังผมดีๆนะครับมีครับตามภาพที่เห็นอยู่นี้เลยนะจุนเห็นไหมฮะที่ทองดีดและเปิดกลับขึ้นมานะครับจากราคาด้านล่างเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วประมาณ 1,000 จุดแท่งนี้แต่ก็จะสังเกตว่าไม่ได้แรงอะไรมากมายนะไม่งั้นราคาทองเนี่ยคงจะกลับขึ้นไปต่อแล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณครับในเรื่องของการเลือกตั้งในประธานาธิบดีสหรัฐ ก็ต้องบอกว่าข่าวลือที่เคยได้รับมาตอนแรกนั้นที่ว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนจะถอนตัวจากสนามการแข่งขันดังกล่าวปัจจุบันนี้ได้เกิดขึ้นจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ของบ้านเราเลยครับนักลงทุนครับและตอนนี้คนที่จะขึ้นมาแทน ประธานาธิบดี โจไบเดนนั่นก็คือรองประธานาธิบดีสหรัฐอย่างคุณกามาลาแฮร์ริสครับทุกท่าน จากผลโพลสำรวจนะครับล่าสุดเลยเนี่ยบอกว่าคะแนนของทรัมป์เนี่ยยังมี เขาเรียกว่ามีความนำอยู่ประมาณ 61% ส่วนคุณกามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นผู้หญิงนะครับคะแนนอยู่ที่ประมาณ 31% หลายๆคนเนี่ยก็เลยคิดว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วมั้งคุณครับทรัมป์ก็คงจะได้แล้วมั้งคงไม่ต้องมารอลุ้นอะไรกันละสำหรับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ทางด้านของนักวิเคราะห์ใน Forex Life ครับกลับไม่ได้เขียนแบบนั้นครับคุณผู้ชมครับเขาเขียนบอกว่า ตัวนี้จะเป็นงานหินอีกชั้นหนึ่งของประธานาธิบดีทรัมป์เลยซึ่งเป็นอดีตไปแล้วนะครับถามว่าทำไมถึงเป็นงานหิน ก็จากการให้การสัมภาษณ์การดีเบตต่างๆนักลงทุนจะรู้กันดีใช่ไหมครับว่า ลุงทรัมป์ของเราเนี่ยอาจจะพูดจาแบบว่ารุนแรงบ้างนะครับพูดจาแบบโถงถางไปบ้างซึ่งมันอาจจะมากระทบกับคะแนนความนิยมครับถ้าเราไปพูดจาหยาบคายอะไรแบบนี้ใส่ผู้หญิงอันนี้คือนักวิเคราะห์ใน Forex Life เขารายงานกันเอาไว้นะครับดังนั้นต้องบอกเลยว่าความผันผวนเนี่ย มีแน่ๆและจะเป็นเรื่องยากกว่าตอนลุงทรัมป์กับลุงไบเดนครับคุณผู้ชมครับ แล้วข่าวนี้นี่คนจะเล่นกันอีกนานหรือเปล่าคุณครับ คาดว่าจะไม่ได้นานเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันมีข่าวลือมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็กลายมาเป็นความจริงเท่านั้นเองดังนั้นราคาทองคำเนี่ยก็ต้องพูดเลยว่าข่าวตัวนี้ถ้าเป็นเพียงแค่เรื่องของการเปลี่ยนตัวผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีจะยังไม่ได้ทำให้ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นอย่างรุนแรงครับนักลงทุนครับก็ดีดตัวขึ้นเนี่ยแค่พันจุดแค่นี้แหละตามสภาพที่เห็นแล้วหลังจากนี้อะไรจะมาช่วยขาบายครับต้องเป็นเรื่องราวของเทคนิคแล้วครับนี่คือการสรุปข่าวทั้งหมดครับ ขอบคุณครับ สำหรับลูกค้าใหม่ของ XM รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับและใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยและพิเศษไปกว่านั้นนะครับยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ในช่วงเวลาที่นักทุนเปิดบัญชีถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับครูเปา50 หรือครูเปา50ตามด้วยเลข1นักลงทุนก็จะได้รับรีเบทเงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน 12 นาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน Wallet ของเราทันทีเลยครับซึ่ง Wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมาและก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะและต้องบอกไว้ก่อนนะครับ PROMOTION ตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับจะใช้ไม่ได้กับลูกค้า XM ทั่วไปนะดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับขอบคุณครับผม